มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วได้เวลาแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับคุณนายแม่ครับผมสวัสดีสวัสดีดาดครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเก่าอีกแล้วครับ โอ้
มื้อนี้กินข้าวแต่เช้า
อืม
<coughs> ธรรมดาบ่ได้กินแต่เช้าปานนี้เด้
บ่
มาพี่น้องมา
เฮ็ดจั่งใดมันถึงให้กินแต่เช้าเด้อ
จักมันคิดอยาก
แม่นหยังล่ะส่วนพี่น้องกินข้าวนี่กินข้าวกับหยังล่ะคุณนายแม่
ตุ่มไข่
อา อิหยังต้วมไก่พี่น้องครับ
<laughs> ตุ่มไข่
โอ้ยคือกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
<laughs> ตุ่มไข่กับแจ่ว
คือเป็น คือเป็นตารวยรวยไวๆแหมคุณนายแม่
สาธุ <laughs>
<laughs>
ลวกผักนี่เด้
อืม อืม
กินแนวมื้อนี้น่ะมันจั่งบ่อ้วน
ของโปรดของแซ่บง่ายๆครับกินอยู่กับกิน
อืม
โอ้ อันคลิปของอันคุณนายแม่คือมาแรงแต่ว่าอัน
หือ
อันคลิปสองคลิปนั่นหลานสาวอุ๋งอิ๋งคือกระแสมาแรงสุดยอดแต่ว่าป๊า
อีหลาน้อยบ่
ครับ
เอ้า
เฮาถ่ายยี่สิบคลิปมาสู่คลิปอันหลานสาวคุณนายแม่คลิปเดียวนะครับนี่ สี่หมื่น ห้าหมื่นวิวพู้นน่ะ
อืม
ป๊าเอ้ามื้อนี้เมื่อคืนนี่เขาไปเบิ่งอันช่องอิหยังอัน เจ โอ วัน Official เขาเอาไปลงว่าอั่น ได้ยินข่าวว่าอุ๋งอิ๋งสิมานะครับคุณนายแม่
มื้อนี้
หลานสาวคุณนายแม่สิมานะครับ
มื้อใด มื้อใด
บ่แม่นมื้อนี้บ่หรือมื้อใดครับได้ยินข่าวว่าสิมาสิมานะครับเห็นว่าหึ
มาไส มาไส
มาบ้านแพงนี่นะครับ
อืมบ่
ครับ
มื้อนี้รึมื้ออื่น
ว่าบ่มั่นใจเดะเขาไปเบิ่งอยู่เมื่อคืนนี่ครับนี่แต่ว่าบ่ละเอียดนะครับเห็นเขาเอาคลิปคุณนายแม่ไปพร้อมได้ครับ
บ่ บ่
คลิปคุณนายแม่แล้วก็อันบ่แม่นคลิปคุณนายแม่ไม่เอาอัน ข้อมูลคุณนายแม่เกี่ยวกับคุณนายแม่ลงอันคลิปปึ๊บ เขาก็ดึงไปกับปาอำนาจนั่นแหละดึงไปว่าอั่น
บ่
โอ้คุณนายแม่สุภาพอัน คิดถึงหลานสาวอุ๋งอิ๋งกินข้าวก็ใส่เสื้อ หลานสาวจั่งซั้นจั่งซี้นะครับโอ้
อืม
เห็นเขาเอาไปเป็นประกาศข่าวอยู่เมื่อคืนนะครับ
บ่ คนดังเนาะ
ก็ ก็คิดฮอดอีหลีนั่นแหละเนาะเออ
อืม คนดังอุ๋งอิ๋งเนาะซุปตาร์เนาะ
เออ อืม
ธรรมดาล่ะ ซุปตาร์เนาะผู้ใดก็อยากรู้ผู้ใดก็อยากเบิ่ง
แต่ แต่ว่าก็ดีอยู่ดอกเนาะเพิ่นบ่ลืมบุญคุณเนาะบ่ลืมย่าบ่ลืมอันนั้นคันมานี่ปึ๊บคันมาฮอดบ้านแพงนี่ถ้ามัน
อืม อืม นางก็ไคอยู่เดะล่ะนางก็รู้จักความอยู่เดะ
พี่น้องครับเดี๋ยวถ้ามาปึ๊บนี่รับรองว่ามาหาคุณนายแม่เดี๋ยวสิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับนี่
อืม เดี๋ยว สิเอิ้นอยู่
บ่พลาดดอกอืม
เอิ้นอยู่
หลานสาวมาทั้งทีครับบ่มาหาคุณย่าเบิ่งเด้อว่านางสิเอาอิหยังมาฝากเบิ่งเด้อถ้าเลานางมาเนี่ย
อืม
นางรู้จักความแท้เดะครับ
อืม
อุ๋งอิ๋งนี่ถ้าเบิ่งครับ คันมาบ้านแพงปึ๊บนี่สิมาหาย่าบ่สิเอาหยังมาฝากบ่เอาถ้าเบิ่งครับ
บ่ได้อวยแม่นบ่ บ่ได้อวยติ บ่ได้อวยคือผู้อื่นบ่
ครับ <laughs> อันนี้บ่ได้อวย เอ้ามื้อซั้นนางสิจะเจริญบ่ครับเลารู้จักบุญคุณคนเดะนี่มาคันมาฮอดบ้านแพงคัน
อืม อันนี้คือเรื่องจริง
อืม ต้องมาหาย่าต้องเอาอะไรมาฝากย่า
บ่ได้อวย บ่ได้บ่ได้อุปโลกน์
อืม
แม่นบ่
อา บางคนแล้วก็มีแล้วก็ยังมี อันนี้มีแล้วก็รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับพี่น้องครับ
อืม อืม
บ่แม่นนางสิเอาให้อาจารย์นักดนตรีก็เอาให้เอาให้หลายคนอยู่บ่ทิปนางน่ะ
อืม
นางบ่ขี้ถี่เลยเนาะอืม
อืม
แซ่บบ่ล่ะคุณนายแม่
กินจั่งซี้ก็ดี
อืมมื้อนี้คือแต่งตัวสวยสิไปทางใดคุณนายแม่มื้อนี้
ก็สิมีหม้องไปอยู่
อืม
จักหน่อยกินข้าวแล้ว เดี๋ยวโทรหาทีมงาน
ไปทะลุครับ
อืม
ไปทะลุต่อครับพี่น้องครับโปรดติดตามตอนต่อไปโอ้ลุงตู่ก็สิขออนุญาตถ่ายคลิปอยู่นะครับเพื่อมันปังมันดังของเขาครับ
อืม
เพราะว่าช่องลุงตู่นี่มันพร้อมที่จะออกเงินนะครับพี่น้องครับแต่ว่ามันน่ะมันบ่มีอัน
พร้อมที่สิออกเงิน
พร้อมที่จะออกเงินแต่มันบ่มีคลิปที่ว่าจะให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาคันมีคลิปปังๆจะคลิปคือเข้ามาปุ๊บเนี่ยยอดเงินเข้าทันทีเลยนะครับลุงตู่นี่คือเราบ่ต้องไปสืมัครยากนะครับ
ออกเงินไปเลย <laughs> อ ม อืม
บางคนนี่คือเขาต้องไปสมัครต้องท่าเวลาต้องท่าซิมแต่ว่าช่องของลุงตู่นี่คือพร้อมที่สิเงินที่สิออกขอแต่มีคลิปปังๆเขาจะคลิปหน่อยคนเบิ่งอยู่
สิไปหาคลิปใดล่ะปังปัง
หาหมื่น เอ้าก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมันก็สิมีนะครับสะสมบารมีไปเรื่อยนะครับ
อืม อืมเอา
ผมก็ได้แม่มาจวดอย่างเดียวครับนะครับ
อืมก็ถ่ายไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับซุมื้อนี้ YouTube บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดเฮ็ดแต่อั่นทุ่มเทใส่แต่อั่น Facebook ครับตอนนี้ครับเห็นคุณนายแม่ว่าโพสต์แล้วสิได้เงินว่าตอนนี้กำลังสิเริ่มโพสต์ครับพี่น้องครับแน่ๆๆๆคันว่าเรื่องโพสต์แล้วมันจับโทรศัพท์เลยพี่น้อง <laughs>
<laughs> อืม
โอ้บ่ได้อย่าเสียเปรียบอย่างใหญ่เลยเมื่อวานนี่จักโพสต์จักคลิปนี่คุณนายแม่นี่บ่แม่นสิไปสิบพุ่นบ่
จักแหล้ว
โอ้ย
<chuckles> ข้อยก็เฮ็ดไปตามผู้เฒ่าข้อยนี่ล่ะ
สนั่นหวั่นไหว ของเพิ่นนี่คลิปเรียวมันสิบ่มีเด้บ่ได้เฮ็ดเด้ครับโพสต์อย่างเดียวครับโพสต์อย่างเดียวที่ว่าเงินเข้าเทื่อละสามร้อยเหรียญสี่ร้อยเหรียญโพสต์อย่างเดียวนะครับคือบ่ได้อั่นคลิปเรียวนะบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้เฮ็ด
<chuckles>
โพสต์แต่อย่างเงินบ่
โพสต์อย่างเดียวแม่นบ่
โพสต์อย่างเดียวครับ
โพสต์ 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 โพสต์
เงินโอ้เข้าอีหลีครับพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นบางคนเด้แต่ของลุงตู่ก็โพสต์ก็บ่ได้เงินเด้แล้วของคุณนายลำพันธ์โพสต์ก็บ่ได้เงินของป๋าอำนาจนี่ได้ทั้งสามอย่างครับทั้งโพสต์ทั้งเรียวทั้งสตรีมครับ
เออ บ่
สามอย่างนะป๋าอำนาจ
อ้าว ติ
ของคุณนายแม่มีอ้ย่างเดียวของเจรพันธ์ก็มีสองอย่าง
โอ อ
ของเจรืพันธ์นี่โพสต์จังไหนก็บ่ได้เงินครับ
ม อืม
มีแต่เลี้ยวฮะมันมีคุณสมบัติของเขาครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเขาบอกว่ามันต้องมีคุณสมบัติเขาถึงจะให้นะครับอย่างคนนายแม่เนี่ยไม่รู้ว่าโพสต์อะไรครับเขาถึงให้ครับเนี่ย
เพราะอะไร เพราะอะไร โพสต์ทั่วทีปทั่วแดน
ฮะ
โพสต์ทั่วทีปทั่วแดน
เออยังว่าอยู่ไหม
<chuckles> แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ด่าไผเดะล่ะ
อืม
ข้อยก็โพสต์ในมุมของข้อย
ก็เขียนเป็นพอเป็นคอนเทนต์จักหน่อยจักหน่อยเนาะเออ
อืม คือ ก็คิดไปคือจั่งผู้เฒ่าคิด ความคิดผู้เฒ่าอะ
อืมบ่คิดนะครับว่าสิได้เงินได้เงินเด้อพี่น้องเด้อ
คิดผู้เฒ่า ความคิดผู้เฒ่าอยากโพสต์จั่งใดก็โพสต์ไป แต่ว่าบ่ได้ด่าไผเด้อ บ่บ่ได้พาดพิง
อืม อืม
บ่ให้พาดพิงเขา
บ่แม่นแต่งตัวงามนี่สิไปหาหลานสาวบ่น้อคุณนายแม่นี่
<laughs>
บ่แม่นคุยกันแล้วบ่แม่นเซอร์ไพรส์กันแล้วบ่เด้อ
บ่ทันได้คุย
แม่นบ่
อืม
แต่งตัวงามแต่เช้าจั่งซี้ย้านไปหาหลานสาวซิบ่แม่นหลานสาวสินัดไปเล่นบ่น้อมื้อนี้ เอาโปรดติดโปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้องครับ
ก็บ่แน่ดอก
ว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใดครับพี่น้องครับ อืม
ครัวลำเพลินก็มีส่ำนี้ล่ะ ตื่นขึ้นมาก็กิน
ครับ อืม
กินแล้วก็เฮ็ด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 แล้วก็กิน ฮึ รถไผ
อืม แต่ว่าอั่นความหมายของคนลำเพลินนี่เฮ็ดกับข้าวก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าอั่นให้คุณนายแม่มาคิดจั่งซี้อยากให้คุณนายแม่เว้าหั้นเว้านี่ให้ฟัง มันจั่งเป็นตาเบิ่งนะพี่น้อง อั่น
อืม
คุณนายแม่
เว้าพื้นคนบ่
รู้สึกว่า อั่นเว้าหั้นเว้านี่เว้าพื้นหั้นเว้านี่รู้สึกว่าคนเบิ่งดีนะพี่น้องครับ
หึ เว้าพื้นคนบ่
เว้าหยังก็ได้ครับเกี่ยวกับคนดังๆอะนะครับคุณแม่
<laughs> เว้าพื้นจั่งซุปตาร์จั่งซี้ติ
เอาคันสมมุติว่าคุณนายเบิ่งอั่นคุณแม่เบิ่งอั่น YouTube นี่เห็นช่องใดที่ว่าเอาของคุณแม่ไปคุณแม่ก็มาบอกว่า เออเมื่อคืนนี่เขาไปเบิ่งเห็นช่องนั้นเอาคุณแม่ไปว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็เว้าได้เลยคุณแม่เอ้ย
อืม
เว้าฮอดเขาอะนะเขาเอาเราไปเว้าเราก็เอาเขามาเว้าคืนจั่งซี้เออ
บ่ ข้อย
จั่งซี้ก็ได้นะครับคุณนายแม่ หาเรื่องเว้าอะนะครับ มันก็เป็นตาฟัง
จักผู้ใดแหน่แหล้วเอาไปของข้อยก็ได้
เราก็กินข้าวไปพร้อมเว้าไปพร้อมคุยไปพร้อมมื้อนี้ก็เอ้าเว้าฮอดอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ก็เว้าฮอดหนุ่มโจมื้อนี้ก็เว้าฮอดแขกหลอดแหน่พยาบาลแหน่อำนาจแหน่เจ๊ลำพันธ์แหน่ก็เว้าไปตั่วครับ
อืม จากหลอดบ่เห็นนะ
แต่ละคลิปแต่ละคลิปฮะ
บ่เห็นจากหลอด
อืมบ่เห็นหลายมื้อหลายมื้อเนาะเป็นอาทิตย์เลยเนาะ
หลายมื้อแล้ว ลึกลับไปทางไหนบุ
โทรโทรหาแม่บ่ล่ะครับเอ่อเดี๋ยวคลิปหน้านี่เราจะประกาศให้อันนี้นะโอ้บ่ได้เห็นแขกหลอดเด้อคุณแม่คิดฮอดต้องการพบเด้อจั่งซี้ครับ
บ่เห็นเลยสิมาเฮ็ดคลิปก็บ่เห็น
<laughs> เออ
จักไปไส
เออ
บ่เข้าใจเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคุณนายแม่กินข้าวก็สิอิ่มพอดี เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำช่องครัวลำเพลิน คลิปหน้าบ่ฮู้ว่าคุณนายแม่จะความเคลื่อนไหวจะไปสั่งหยังมาหยังมื้อนี้เดี๋ยวสิถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้อง มีความสุขทุกทั่วหน้าอย่าเจ็บอย่าจน ให้มีคุณสมบัติทรัพย์สมบัตินิพพานสมบัติทุกสี่ประการ รูปสมบัติให้พี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนร่ำๆรวยๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะ
โม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม พะนะ
เอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะ
เอาถอมาถอครับผม
บ๊ายบาย